แม่เนื้อนมบัวบานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันสวยง เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอก ชบา
ดอกจะบานแล้ว
ขอเชิญ3/5ออกมาแสดง บุมบุมแม่เนื้อนมบัวบาน บุมบุมบุมแม่เนื้อนมบัวบานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอมานานพี่คอยคำนึงคิดถึงเธอ มานานโอ้แม่ตาหวานอย่าปล่อยให้ฉันสวยง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
นักเรียนวันนี้เราจะมา เรียนเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอคะ
เกี่ยวกับเรื่อง พระเจ้าตากสินตอนฝ่าวงล้อมพม่า
อ๋อค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2309 พม่าได้เข้าล้อมกรุงธนบุรีแต่ทางออก กรุงธนบุรีได้จัดกองทัพให้พญาเพชรบุรีคุมกองหนึ่งและพญาตากสินคุมอีกหนึ่งกองทัพ กองทัพพญาเพชรบุรีออกรบกับพม่า แต่สู้ไม่ได้พญาเพชรบุรี ตายในที่รบพญาตากสินจึงถอยออกมาตั้งหลัก ที่วัดพิชัยณวัดที่พิชัย
กูไปสร้างวัดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ วัดอะไรนะ วัดพี่วิชัยชื่อออสครับพี่วิชัยชื่อออส วัดหรือชื่อเต็มก็คือวัดขวางชัยภูมินะครับอันนี้เป็นละครเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ
ในเวลานี้พวกเราได้ถูกพม่า เราไว้หมดแล้วยังค่ะ
มึงมีความสุขนะโดนล้อมไว้ได้เวร
ตอนนี้เราได้ถูกพม่าล้อมไว้แล้ว เรา ในเวลานี้เราได้ถูกพม่าล้อมไว้แล้ว พวกเราต้องเป่าเราออกไป
แล้วพระองค์จะทำอย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะ
และเจ้าจะออกไปทางทิศใด
ขอบังคมพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าจะออกเดินทางไปทางทิศใดพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าคิดว่าเราควรออกไปทางทิศตะวันเหนือพระเจ้าค่ะ
ที่ไหนวะทิศตะวันเหนือ
แก้ค่ะทิศเหนือทิศเหนือ
ทิศเหนือไอ้หาย
เพราะเหตุใดเจ้าจึงคิดเช่นนั้น
ฉีกทิ้งทำลายหมดทิศตะวันเหนือ
ข้าพเจ้าได้ส่งหน่วยสอดแนมไป สำรวจและเห็นพม่าคุยกันว่า จะยกทัพมาตีพะยะค่ะ
ตอนนี้เรามีทหารกี่นาย
500 นายพระพุทธเจ้าค่ะ
โอ้
งั้นพวกเจ้าไปเตรียมอาวุธและเสบียงให้พร้อมเราจะฝ่าวงล้อมออกไป
พระพุทธเจ้าค่ะ
มีทหารใช่ไหมเนี่ย
ณฝั่งพม่า
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะแม่ทัพมีคำสั่งมาว่าให้ไปโจมตีกรุงธนบุรีฝั่งตะวันตกพระเจ้าค่ะ
เอานี้กรุงธนบุรีเห็นจะไม่รอดเป็นแน่แท้
ไม่รู้ซะแล้วว่ากรุงธนบุรีมีดีว่า มันมีไอ้เตี้ยอยู่ไอ้วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะ ไอ้กูนึกว่าคนแคระทั้งเจ็ด
ข้าพเจ้าเห็นทหารกรุงธนบุรีวิ่งมาทางนี้
มันเตี้ยขนาดนั้นมันยังเห็นอีกเหรอ
พวกมันคงคิดจะฝ่าวงล้อมออกไปอย่างแน่แท้เพราะฉะนั้นพวกเองจงไปเตรียมตัวเตรียมอาวุธรับศึกพวกมันให้เรียบร้อยอย่าให้พวกคนไทยรอดออกไปได้แม้แต่คนเดียว
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไปเดินหน้า
ณฝั่งพระเจ้าตากสิน
ทหาร บวก
เอาให้รถพยาบาลรถพยาบาลมารับคนบ้าไปเลยเว้ย
แล้วพระเจ้าตากสินก็
โอ้โหไอ้เนี่ย
ฝ่าวงล้อมออกไปได้สำเร็จ
มึงแผ่จากตรงนู้นมาตรงนี้เพื่อมาตายเนี่ยนะ มึงตายตรงนู้นก็ได้ โอ้ยไอ้เตี้ยมึงนั่งตายสบายแล้วมึงเนี่ยนะ แม่งตายไขว่ห้างเลยฮะ
แล้วพระเจ้าตากสินก็ฝ่าวงล้อมออกไปได้สำเร็จ จบแล้ว
นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของลูกเสือและนารีชั้นม.3/5 นะครับ